อัปเดต skin ใหม่เตียวเซียนระดับสูงคุณผู้ชมที่แบบว่ามี 2 โหมดนะครับ คือพระจันทร์และพระอาทิตย์ตอนนี้เอฟเฟกต์หลุดออกมาแล้วนะฮะจาก King of Boss เหมือนเดิมนะครับ เราไปดูกันฮะ เปิดมาที่โหมดแรกครับ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นพระจันทร์หรือเปล่า โหใช่เลยนะ เพราะว่าโทนมันแบบ อุ้ยแล้วนี่พระอาทิตย์แล้ว ใช่ไหม โอ้โห โคตรตึง นะ สวยจัดจัดคุณผู้ชม โห อะไรวะน้า อันนี้คือฉากเปิดเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องนะฮะ อันนี้อยู่ในพระจันทร์ปะพระอาทิตย์เอ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์ใช่ไหม โอ้โห สวยมากนะฮะ และนี่คือมากลางคืนแล้วนะคุณผู้ชมพระจันทร์ปะ สวยอันเนี้ย สวยมากเลยนะครับเมนเตอร์เซียนว่าไงฮะแบบนี้ เอฟเฟกต์คือดีจริงๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแอนิเมชันตอนอยู่ล็อบบี้นะ เอาเรื่องนะครับ สวยงามมากๆคุณผู้ชม นะ มีการแบบ เดินขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้คือโจมตีปกตินะร่างพระอาทิตย์ โห skill โหมดนี้สวยนะครับ และนี่คือเปลี่ยนโหมดแล้วโอ้โห และเอฟเฟกต์คือแบบว่าสวยทุกโหมดอ่ะเอาดีๆ เนี่ย จัดเต็มมากนะฮะ คือมันเปลี่ยนโหมดง่ายอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โห ค่อนข้างสุดยอดมาก นะครับเป็น skin ที่ตาตึงผมบอกเลยโทรศัพท์บีบแตรครับ อันนี้เป็นปุ่มกดนะ พวกจอยบังคับนะครับปุ่มกดนะฮะก็เปลี่ยนด้วยนะครับอันนี้คือน่าจะต้องซื้อเพิ่มนะผมว่า <laughs> นะ นี่หูเอฟเฟกต์คือ สุดยอดนะฮะ สุดยอดนะฮะสวยนะครับป้ายประกาศก็สวยนะ ใช้ได้เลย นะครับตอนตุย อ๋อเมื่อกี้คือเขาให้เราดูตอนโล่มันแตกนะครับทั้งสองสีนะ อันนี้โล่แตกโอ้โหโล่แตกมันก็จะระเบิด damage ไง นะครับ ก็สวยงามนะ ตีธรรมดานะครับแล้วก็ passive นะไอตอนที่ passive น้ำแข็งพุ่งโจมตีเนี่ยสวยมากเพราะว่าเหมือนมี stand อยู่ด้านหลังเลยเห็นไหม เนี่ย passive นะครับอันนี้ passive อีกร่างหนึ่งนะคุณผู้ชม เนี่ย เหมือนกับมี stand นะคอยช่วยเหลือที่ด้านหลังนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าแจ่มมากๆนะครับคุณผู้ชมนะแจ่มเลยมาครับดูกันต่อคุณผู้ชมครับ นี่ skill หนึ่งนะฮะ skill หนึ่งนะครับ สวยนะเนี่ย skill หนึ่งเป็นเหมือนปราสาทลอยขึ้นมานะครับดูมีมิตินะแล้วก็มีอะไรวิ่งวนๆอยู่ด้านในไม่รู้นะครับ นะ สุดยอดนะครับอันนี้ skill หนึ่งในอีกร่างหนึ่ง เป็นเหมือนต้นไม้ปะ ใช่นะครับ คุณผู้ชม แล้วก็มีตัวอะไรเดินกระโดดอยู่มันกระต่ายปะ โอ้ย detail เขาดีนะครับ มาที่ท่าสองโอ้โหเป็นมือขึ้นมานะลอยขึ้นมานะคุณผู้ชมไม่ใช่ลอยเดี๋ยวผุดขึ้นมาจากดินน่ะมือ เนี่ยตุ้มเข้าไปนะครับ เอาเรื่องนะฮะเนี่ยโอ้โห แล้วก็แช่ไปนะครับคุณผู้ชม detail ดี detail ดีนะ ท่าสองในร่างนี้เป็นเหมือนบันไดขึ้นมานะฮะ คุณผู้ชมครับเห็นปะ ก็ ออกแบบได้ดีนะครับ detail โดยรวมก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับคือเอฟเฟกต์ทำดีมากบอกเลยนะสวยชิบเป๋งนะฮะมาครับ ultimate ในร่างพระอาทิตย์โอ้โห เป็นเหมือนแบบ ดูดิพระอาทิตย์เห็นปะตรงกลางนะแล้วก็มีเป็นเทพีลอยขึ้นมาปะเนี่ย ดูดิ แล้วก็มีพระอาทิตย์นะฮะโอ้โห ปราสาทแบบตุ้มตามตุ้มตามนะเอฟเฟกต์คือสุดยอดอะแล้วก็ตามจอเรามันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับลางๆนะซึ่งผมจะบอกว่าโดยรวมเนี่ยสวยมากอันนี้คือพระจันทร์แล้วนะทุกคนเห็นปะ โหย สวยโคตรนะครับสวยเลยอะเมนเตียว นะ ดูดิ เขาทำดีอยู่นะ ครับ เพราะ skill มันแบบว่ามันมี2โหมดใช่ปะแล้วก็แยกเอฟเฟกต์ชัดเจนมากๆนะครับแต่ในส่วนของราคาเนี่ยผมว่าน่าจะแพงนะอันนี้คือตอนเดินนะครับแอนิเมชันตอนเราเดินนะ โห อันนี้ร่างพระอาทิตย์ก็สวยอยู่นะครับสำหรับร่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ต้องสวยให้สมราคานะผมว่านะ โอเคดูดิ โคตรสวย นะครับ ดู smooth มากๆนะฮะ ความ smooth ของการเขาเรียกว่าเป็นออร่าท้ายๆตอนเราเดินนะครับอันนี้เป็นในร่างพระจันทร์นะครับ ก็ smooth เหมือนกันนะแต่ว่าผมรู้สึกเหมือนจะชอบร่างพระจันทร์มากกว่านะครับเพราะว่ามันให้อารมณ์แบบโทนเย็นๆสบายๆด้วยนะเวลาเห็นมันก็สบายตานะครับแต่จริงก็สวยทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในร่างไหนนะครับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เนี่ยก็สวยทั้งนั้นนะ และนี่คือท่าแอนิเมชันตอนว่างนะครับ โอ้โห จัดเต็มอย่างนี้เลยอ่ะเอาดีๆนะ นี่เป็นท่า warp คุณผู้ชม ของร่างพระอาทิตย์นะฮะ และ โอ้ยสวยมากนะครับมาดูของพระจันทร์บ้าง นี่ฮะ ของพระจันทร์ครับคุณผู้ชม โอ้โหแอนิเมชันว่างก็สวยนะครับดูท่า warp ท่า warp ไม่โผล่เป็นต้นไม้มาแล้วก็มีเทพี มารับหรอ หู พระจันทร์สวยโคตรนะฮะอันนี้คือแอนิเมชัน ตอนเดินนะครับ ดูดิ สวยมาก นะฮะ
Pages are
ตอนออกจากบ่อใช่ปะล่ะเนี่ย
scrolls.
ดูดิ โห
History turns to mist.
สวยนะคือ เทพีเขาแบบว่าเดินคู่ไปกับตัวของฮีโร่เลยนะครับก็แจ่มมาก นะแจ่มมากนะฮะเห็นปะ เขาเดินคู่ไปเลยนะครับตอนเราสตาร์ทออกมาจากที่บ่อนะ ก็เดี๋ยวดูในร่างพระจันทร์อีกนี่ฮะ
For all.
เป็นไง สุดยอดอะนะครับสุดยอดเลยก็ แจ่มนะ มองว่าแจ่มมากนะครับตอนตุย โหโห ตุยได้สมมงมากนะฮะร่างพระอาทิตย์นะมาดูร่างพระจันทร์เอฟเฟกต์มันจะเยอะๆหน่อยนะตัวนี้ โหนี่ร่างพระจันทร์นะคุณผู้ชม โหสุดจัด นะครับสุดจัดเลย โอเคป้อมระเบิดในโหมดพระจันทร์นะฮะก็จะเป็นแบบนี้
Which all began
นะสวยนะครับส่วนนี้เป็น ไม่ใช่พระจันทร์ดิเมื่อกี้พระอาทิตย์แล้วก็มาพระจันทร์อันนี้ โอเค นะครับดูดิมันเปลี่ยนได้อ่ะ โหยสวยเวอร์ อันนี้คือตอนเขาตุยนะ ดูดิ โคตรตึงเอฟเฟกต์ skin นี้เนี่ยมันจะตึงไปไหนครับเนี่ย คือจัดเต็มแล้วแบบนี่คือท่าทางด้วยหรอ เอาเรื่องจัดอะนะ โห ตอนตุยฝั่งตรงข้ามนะฮะ สวยแบบว่าสวยเลยอะ ทุกคน เวอร์อยู่นะของเตียวเอฟเฟกต์เนี่ย โคตรเยอะนะครับมีอันนู้นอันนี้อันนี้โอ้โหเต็มไปหมดแล้วดูดิ ขอบจอเราอะ สวยโคตร นะครับ เนี่ย สุดยอดอะ บอกเลยรอกันเลยนะเมนเตียว นะฮะ และนี่คือโปรไฟล์นะครับก็จะขยับได้นะก็ skin ระดับนี้นะก็ต้องขยับได้หน่อยแหละนะคุณผู้ชมนะ เอาละครับแล้ววันนี้ไปก่อนคุณผู้ชมเจอกันต่อในคลิปหน้าเป็นไงครับ skin สวยไหมฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ